สวัสดีค่ะ เมื่อใบขับขี่หมดอายุเราต้องทำอย่างไรดี จะบอกว่าตอนนี้นะคะ การต่อใบขับขี่เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เราต้องเตรียมนะคะ ใบขับขี่ฉบับเดิมนะคะ พร้อมกับบัตรประชาชนเนี่ยไปที่สำนักงานขนส่งประจำจังหวัดของเรา ถ้าเราจะต่อจาก 2 ปีนะคะ เป็น 5 ปีเนี่ยต้องเตรียมใบรับรองแพทย์ไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต่อจาก 5 ปีนะคะ เป็น 5 ปีเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ เมื่อเราไปถึงสำนักงานขนส่งนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแจกบัตรคิวกับเรา เจ้าหน้าที่ที่คัดกรองหรือแจกบัตรคิวกับเราเนี่ยจะถามเราว่าอบรมออนไลน์มาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้อบรมนะคะ ท่านก็ต้องนั่งอบรมที่ขนส่งเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าท่านอบรมแล้วนะคะ ท่านก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ซึ่งมันจะไวกับตัวท่านนะคะ ท่านก็จะไปทำการทดสอบสมรรถภาพในการขับขี่เลย ก็จะมีการทดสอบสีนะคะ เจ้าหน้าที่ให้ท่านดูว่าสีเขียวสีแดงสีเหลืองท่านก็ตอบไปนะคะ แล้วก็ทดสอบสายตาทางลึกนะคะ โดยการให้เรานั่งแล้วก็ เลื่อนหลักนะคะ แล้วก็ทดสอบเท้า แล้วก็ทดสอบสายตามุมกว้างนะคะ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปชำระค่าธรรมเนียม แล้วก็ถ่ายรูปได้รับใบขับขี่ฉบับใหม่ ก็กลับบ้านได้เลย ซึ่งง่ายมากๆค่ะ แต่ถ้าของท่านนะคะเป็นใบขับขี่ประเภท 2 หรือประเภท 2 สาธารณะนะคะ ท่านก็ต้องไปที่นะคะสถานีตำรวจนะคะ เพื่อที่จะทำการพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าตัวท่านนะคะไม่มีประวัติเกี่ยวกับคดีใด ๆ เมื่อท่านไปทำการพิสูจน์หลักฐานนะคะ โดยการปั๊มลายนิ้วมือเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ต้องรออีกประมาณ 15 วันถึง 1 เดือนนะคะ ท่านก็จะกลับไปรับใบขับขี่ได้นะคะ เป็นไงคะ ขั้นตอนเนี่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงตอนขั้นตอนอบรมออนไลน์นะคะ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากนะคะ ถ้าเราเข้าใจเพียงแค่เราเข้าไปที่เว็บไซต์ DLT e-learning นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของกรมการขนส่งนะคะ เขาจะมีขั้นตอนนะคะ ในการอบรมเนี่ย บอกท่านนะคะ มี 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ลงทะเบียนนะคะ โดยการใช้เลขบัตรประชาชนกับเลขใบขับขี่ฉบับเดิมของเรานะคะ แล้วเราก็ชมวิดีโอนะคะ เมื่อเราชมวิดีโอเนี่ยในขณะที่เราชมวิดีโอนะคะ ห้ามกดข้ามนะคะ จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะคะคำถามเนี่ยจะเด้งขึ้นมาเป็นช่วงๆนะคะคำถามจะมี 3 ข้อ เมื่อเราตอบคำถามทั้ง 3 ข้อเสร็จแล้วนะคะ เราต้องนะคะยืนยันการอบรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็เลขใบขับขี่เดิมนะคะ แล้วเราก็ทำการแคปหน้าจอนะคะว่าเราได้รับการผ่านอบรมแล้ว เราก็นำหน้าจอนะคะมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ หรือเราจะปริ้นออกมาเป็นกระดาษก็ได้ เราเอามาแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะคะ วันที่เราจะมาทำใบขับขี่นะคะ ซึ่งจะทำให้ท่านลดขั้นตอนในการที่จะต้องมานั่งอบรมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีปัญหาหรือมีข้อติดขัด หรือไม่เข้าใจวิธีการอบรมออนไลน์นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ โดยโทรมาที่เบอร์ 0650572266 ค่ะ หรือจะสแกน QR code นะคะ ก็ทักทายกันมาทางไลน์ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ